เส้นประธานสิบจะมีลมประจำเส้น ซึ่งหากเกิดอาการติดขัดที่เส้นใด ก็มักจะมีอาการเจ็บป่วย ตามลมประจำเส้นนั้น เส้นอิทา มีลมประจำเส้นคือ ลมจันทกลา จะมีอาการดังนี้ ปวดหัวมาก ตามืดมัว ชักปากเบี้ยว เสียวหน้าตา เจ็บสันหลัง ลมปะกัง จะมีอาการ ตัวร้อน วิงเวียน ปวดหัวมาก ลมสันนิบาต มีอาการปวดหัวมาก ตามืดมัว มีไข้ จับตัวร้อน ชัก ปากเบี้ยว เสียวหน้าตา ชาใบหน้า เจ็บสันหลัง ปวดหัวเข่า ลมพหิ จะมีอาการ เชื่อมซึม สลบ คล้ายถูกงูลายสาบกัด ลมสัตตวาสจะมีอาการ ให้มือสั่น ตีนสั่น เหมือนถูกมีดกรีด